มันจะมีความเชื่อหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเคยคุ้นหูอยู่กันแล้วครับ ก็คือ คุณต้องนอนก่อน4 ทุ่ม growth hormone จะหลั่งได้ดี ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องที่จริงครับ เมื่อมีมวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้น พละกำลังก็ต้องเพิ่มขึ้นตามมาด้วย เช่นการกระโดดที่สูงขึ้น จะทำให้ร่างกายโหลดคาร์โบไฮเดรตเก็บสะสมเป็นพลังงานสำรองได้มากขึ้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Muscle loading glycogen ครับ ซึ่งจะทำให้ตัวคุณเนี่ยอึดขึ้น เหนื่อยได้น้อยลง การทำงานของกล้ามเนื้อแบบกระตุกเร็วจะเหมือนการระเบิดมาวูบเดียวแล้วดับไป พลังงานที่ได้ออกมาจะมากมายมหาศาล ถ้าคุณฝึกแค่เพิ่มมวลกล้ามเนื้ออย่างเดียวอันนี้ช้าแน่ครับ
In, let me in, yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ เชื่อว่าเพื่อนหลายๆคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประสบการณ์โดนกระแทกล้มในจังหวะ defense หรือจังหวะ rebound
Everything in his path.
Shaq spins. Oh, the extra move, and he dunked it. Wow.
ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดในหัวข้อเล่นบาสอยากตัวใหญ่ต้องทำยังไงทำไมนักบาสถึงต้องเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการที่คุณจะตัวใหญ่ได้เนี่ยผมขอจำแนกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆก็คือ1เนี่ย คุณตัวใหญ่จากการที่คุณมีเปอร์เซ็นต์ body fat ที่เยอะขึ้น และ 2 คุณตัวใหญ่จากการที่คุณมีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะขึ้นครับ ซึ่ง 3 ปัจจัยหลักๆที่จะทำให้คุณมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นคือ 1. คุณต้องเล่นให้ถึงครับ 2. กินให้ถึง และอย่างที่ 3 พักผ่อนให้เพียงพอครับ อย่างที่ 1คำว่าเล่นให้ถึงหมายความว่าอย่างไร เล่นให้ถึงในที่นี้หมายถึงคุณต้องเล่นให้เต็มที่กับทุกๆโปรแกรมการฝึกครับ เช่น คุณฝึกกล้ามเนื้อขา คุณก็ต้องเล่นให้เต็มที่ ไม่ใช่ว่าเล่นอยู่ได้ 8 ทีอีก 4 ทีก็จะครบ 12 แต่คุณกลับไม่เล่นทั้งที่คุณมีแรงอยู่และ Progressive Overload ก็มีความสำคัญอย่างมากกับการฝึกครับ อย่างที่ 2 กินให้ถึง กินให้ถึงในที่นี้หมายความว่าทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของคุณด้วยว่าคุณกำลังเพิ่มกล้ามเนื้อหรือ diet อยู่ ถ้าคุณกำลังเพิ่มกล้ามเนื้ออยู่ โปรตีนให้กินอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2 กรัมต่อน้ำหนักตัวครับ ส่วนคาร์โบไฮเดรตก็ให้กินอยู่ที่ประมาณ 4 ถึง 10 กรัมต่อน้ำหนักตัวครับ ส่วนไขมันเอาจริงๆเราสามารถรับได้หลาย ๆ แหล่งอยู่แล้วครับ ช่วง diet คุณอาจจะเพิ่มปริมาณโปรตีนให้สูงกว่าหน่อยนึง ลดคาร์โบไฮเดรตกับไขมัน แต่ถ้าเป้าหมายของคุณคือ Muscle loading glycogen เอาไว้ใช้เป็นพลังงานสำรอง หรือก็คือการ diet แบบ high carb ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักกีฬาเขาชอบทำกัน เน้นรับประทานโปรตีนที่สูงอย่างที่บอกไปครับ คาร์โบไฮเดรตก็สูงแต่ไขมันต่ำ อย่างที่ 3 การพักผ่อนก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากครับ เวลานอนก็ให้นอน 7-8 ชั่วโมง แต่ที่สำคัญในเรื่องของการนับจำนวนชั่วโมงในการนอนก็คือ คุณภาพในการนอนครับ คุณภาพในการนอนในที่นี้หมายความว่าอย่างไร คุณภาพในการนอนในที่นี้หมายถึงคุณต้องหลับให้สนิทครับ หลับสนิทได้ยิ่งดีเลยครับ ไม่มีอะไรมารบกวน เพราะจะทำให้ growth hormone หลั่งได้ดีครับ ถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ คุณนอนหลับแล้วตื่นด้วยตัวของคุณเอง โดยที่ไม่มีสิ่งมารบกวน ช่วงเวลานั้นแหละครับที่ growth hormone จะหลั่งออกมาได้เต็มที่ และร่างกายจะสามารถ recovery ได้เต็มที่ครับ มันจะมีความเชื่อหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเคยคุ้นหูอยู่กันแล้วครับก็คือ คุณต้องนอนก่อน4 ทุ่ม growth hormone จะหลั่งได้ดีซึ่งผมบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องที่จริงครับ ไซที่เขาเล่าต่อๆกันว่าให้นอนก่อน4 ทุ่มเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คนเราจะต้องตื่นไปโรงเรียนหรือไปทำงานครับซึ่งจะรับได้ 7-8 ชั่วโมงพอดี เวลาชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณภาพในการนอนครับ ผมขออธิบายในข้อแรกก่อนนะครับ คุณตัวใหญ่ขึ้นจากการที่คุณมีเปอร์เซ็นต์ body fat ที่เยอะขึ้นหมายความว่าอย่างไรสมมุติผมยกตัวอย่างคนคนหนึ่งชื่อนาย A เป็นคนที่ผอมแห้งแรงน้อยแต่ต้องการที่จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะไปปะทะกับคนที่ตัวใหญ่ได้โดยที่ไม่ต้องเล่นเวทเทรนนิ่งซึ่งนาย A คนนี้เนี่ยก็จะต้องกินแคลอรี่ต่อวันให้มากกว่าที่ใช้ออกไป นาย A เวลารับประทานอาหารก็จะไม่คุมอาหารเลยกินพวกของทอดของมันอาหารที่เป็นผลเสียต่อร่างกายซะส่วนใหญ่เพราะเป้าหมายก็คือมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นซึ่งแคลอรี่ที่รับมาต้องมากกว่าที่ใช้ออกไปอันนี้ที่ผมยกตัวอย่างมาก็คือผู้ชายนะครับซึ่งผู้ชายเนี่ยก็จะต้องได้รับแคลอรี่ต่อวันอยู่ที่ 1,800 กิโลแคลอรี่ถึง 2,000 กิโลแคลอรี่อยู่แล้วนะครับสมมติวันนี้นาย A ได้รับพลังงานจากการรับประทานอาหารโดยรวม 3,000 กิโลแคลอรี่ แล้วใช้ออกไปจากการ cardio เช่นเล่นบาส 1,000 กิโลแคลอรี่ดังนั้นพลังงานโดยรวมที่เหลือคือบวก 2,000 กิโลแคลอรี่ ซึ่งการที่นาย A ได้รับพลังงานมากกว่าที่ใช้เข้าไปเป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับเป้าหมายของนาย A โดยที่นาย A เนี่ยจะต้องทำแบบนี้ตลอดทุกๆวันแต่การที่นาย A เนี่ยทำแบบวิธีที่1ก็อาจจะมีโรคแทรกซ้อนเข้ามาได้เช่นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง ส่วนเรื่องสมรรถภาพทางกายความเร็วของคุณอาจจะช้าลงครับ เหนื่อยง่ายมีอาการเจ็บตามข้อหรืออวัยวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นหัวเข่าหน้าแข้งข้อเท้าเพราะกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับนาย A ในหัวข้อคุณตัวใหญ่จากการที่คุณมีเปอร์เซ็นต์ body fat ที่เยอะขึ้น ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อที่2คุณตัวใหญ่จากการที่คุณมีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะขึ้นครับในหัวข้อที่2ผมขอสมมติเป็นบุคคลเหมือนเดิมนะครับเพราะมันง่ายดี สมมตินาย B เป็นคนที่ผอมแห้งแรงน้อยเหมือนกับนาย A เลยครับซึ่งนาย B เนี่ยก็ต้องกินแคลอรี่ต่อวันให้มากกว่าที่ใช้ไปแต่ต่างกันตรงที่ว่านาย B เป็นคนที่กินอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้ง5หมู่ครับคุมอาหารไม่กินอาหารทอดของมันโดยตรง และนาย B เป็นคนที่เล่นเวทเทรนนิ่งควบคู่ไปด้วย ซึ่งนาย B ก็ต้องทำแบบนี้ไปทุกวันครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือนาย B มีมวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์ body fat ต่ำลงเพราะเล่นเวทก็ต้องใช้พลังงานเยอะอยู่แล้วบวกกับมวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นซึ่งจะทำให้ระบบเผาผลาญของนาย B ดียิ่งขึ้นด้วยและป้องกันอาการบาดเจ็บของข้อต่อเส้นเอ็นได้ในระดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นหัวเข่าหรือข้อเท้านะครับและก็ไม่มีโรคแทรกซ้อนเข้ามาด้วยเมื่อมีมวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นพละกำลังก็ต้องเพิ่มขึ้นตามมาด้วยเช่นการกระโดดที่สูงขึ้นหรือสามารถที่จะปะทะกับคนที่ตัวใหญ่ได้ไม่ว่าจะเป็นจังหวะแย่ง rebound จังหวะมุดเข้าไป
Get fouled.
layup
Chris Paul taking it to the hole.
หรือจังหวะแย่งบอลฝ่ายตรงข้ามและที่มากไปยิ่งกว่านั้นคือคุณตอนคุณ diet แบบ high carb ก็จะทำให้ร่างกายโหลดคาร์โบไฮเดรตเก็บสะสมเป็นพลังงานสำรองได้มากขึ้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Muscle loading glycogen ครับซึ่งจะทำให้ตัวคุณเนี่ยอืดขึ้นเหนื่อยได้น้อยลงส่วนเรื่องเล่นเวทและความเร็วจะลดลงไหมอันนี้ผมก็บอกก่อนเลยว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยจะมี muscle fiber หลักๆอยู่2ประเภทครับก็คือ1เนี่ย Slow twitch muscle fiber และ2 Fast twitch muscle fiber ครับ ในส่วนของ Fast twitch ก็จะมีแบ่งแยกออกไปอีกนะครับ
มี Type 2A แล้วก็ Type 2X
แบบที่ 1 แบบ Slow twitch muscle fiber เหมาะสำหรับนักกีฬาวิ่งมาราธอนว่ายน้ำนานๆปั่นจักรยานนานๆลักษณะการทำงานของมันก็คือ การนำเอาออกซิเจนในอากาศมาแปลงเป็นพลังงานให้กับร่างกาย ซึ่งเส้นใยกล้ามเนื้อแบบกระตุกช้านี้ สามารถเคลื่อนไหวได้ต่อเนื่องยาวนานได้หมดแรงง่ายๆ มันช่วยทำให้นักวิ่งมาราธอนสามารถวิ่งติดต่อกันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงครับ
กล้ามเนื้อแบบนี้จะมีหลอดเลือดฝอยจำนวนมาก จึงทำให้กล้ามเนื้อมีสีแดง ภายในเซลล์จะประกอบด้วยไมโตคอนเดรียและไมโอโกลบิน ก็เลยทำให้กล้ามเนื้อชนิดนี้สามารถขนส่งออกซิเจนได้จำนวนมาก และมีเมตาบอลิซึมแบบใช้ออกซิเจน
แบบที่ 2 เส้นใยกล้ามเนื้อแบบกระตุกเร็ว เหมาะสำหรับนักเพาะกาย นักวิ่งระยะสั้น ลักษณะการทำงานก็คือ การใช้สารเคมีในร่างกายที่ได้จากการทานอาหารของเราไปแปลงเป็นพลังงานให้กับร่างกาย การทำงานของกล้ามเนื้อแบบกระตุกเร็วจะเหมือนการระเบิดมาวูบเดียวแล้วดับไป พลังงานที่ได้ออกมาจะมากมายมหาศาล แต่จะไม่ต่อเนื่องลากยาว เหมือนกับการทำงานของเส้นใยกล้ามเนื้อแบบกระตุกช้าที่พูดไปข้างต้นครับ
กล้ามเนื้อแบบ Fast twitch muscle สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆตามความเร็วในการหดตัวครับ แบบ Type ที่ 1 Type 2A คือเส้นใยกล้ามเนื้อที่กระตุกเร็วปานกลาง มีความคล้ายกับกล้ามเนื้อ Slow twitch คือมีการหายใจแบบใช้ออกซิเจนเข้ามาด้วย แต่ไม่ทั้งหมด มีไมโตคอนเดรียจำนวนมาก และมีหลอดเลือดฝอยทำให้มีสีแดง แบบ Type 2X เป็นกล้ามเนื้อที่หดตัวเร็วที่สุดในร่างกายของมนุษย์ สามารถหดตัวได้รวดเร็วและแรงมากกว่ากล้ามเนื้อที่หายใจแบบใช้ออกซิเจน แต่หดตัวได้ไม่นาน มีการหายใจแบบไม่ใช่ออกซิเจนอย่างรวดเร็ว ก่อนที่กล้ามเนื้อจะหดตัว ซึ่งทำให้เกิดความเมื่อยล้าจากการเกิดกรดแลคติก เป็นกล้ามเนื้อที่หายใจแบบไม่ใช่ออกซิเจน กล้ามเนื้อชนิดนี้ใช้พลังงานจากกระบวนการไกลโคไลซิสหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า white muscle มีไมโตคอนเดรียและไมโอโกลบินเบาบางกว่า กล้ามเนื้อประเภทนี้พบได้มากในหมู่นักวิ่งเร็ว
การเล่นเวทในจำนวนครั้ง
ประมาณ 18 ทีขึ้นไป
จะกระตุ้น Slow twitch muscle fiber ได้ดีครับ
และจำนวนครั้ง 10-12 ทีจะกระตุ้น Fast twitch muscle fiber Type 2A ครับ
ส่วนจำนวนครั้ง3หรือ5ทีจะกระตุ้น Fast twitch muscle fiber
Type 2X
ไอ้ที่ผมบอกจำนวนครั้ง 10-12 ทีหรือ 3-5 ทีเนี่ยหมายถึงน้ำหนักที่คุณใช้ในการฝึกต้องมีความเหมาะสมกับโปรแกรมนั้นๆนะครับ เช่น สมมุติดัมเบลน้ำหนัก 25 โล คุณสามารถเล่นได้ 15-20 ที อันนี้คุณอาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักให้จำนวนครั้งอยู่ที่ 10-12 ทีครับ หรือโปรแกรม Muscle Power Training ก็เหมือนกัน ที่บอกว่ายก 3-5 ที คุณก็ต้องหาน้ำหนักที่ยกได้ 3-5 ทีจริงๆ ซึ่งการฝึก 3-5 ที เวลาฝึกในจังหวะผ่อนก็จะผ่อนลงให้ช้า ในจังหวะออกแรงก็จะออกแรงให้เร็ว ซึ่งผมเคยแนะนำให้ฝึกแบบนี้ในโปรแกรมการฝึกชุดบาสที่ผ่านมาครับ เพื่อนๆสามารถไปดูย้อนหลังกันได้ครับ ในการฝึกผมแนะนำให้แบ่งเป็น2 period เช่น ใน 3 เดือนแรกคุณอาจจะฝึกเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้ออย่างเดียว เล่น 10-12 ทีเน้นสร้างมวลกล้ามเนื้อ ส่วนอาหารการกินแคลอรี่ต้องบวก ในช่วงนั้นกล้ามเนื้อจะเกิดความฉีกขาดเสียหายต้องการให้อาหารไปซ่อมแซม ซึ่งใน 3 เดือนนี้เนี่ยคุณช้าแน่นอนครับ เพราะไม่ได้ในกระตุ้นในส่วนของ Fast twitch muscle เลย ซึ่งคุณฝึกเสร็จใน 3 เดือนนี้ 3 เดือนถัดมาคุณก็เล่นเป็นโปรแกรม Muscle Power Training ในจำนวนครั้งในการฝึก 3-5 ทีจังหวะผ่อนผ่อนลงช้า จังหวะขึ้นขึ้นเร็ว ซึ่งใน 3 เดือนให้หลังเนี่ยคุณมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นแน่นอนครับเพราะได้ในกระตุ้นในส่วนของ Fast twitch muscle fiber และกล้ามเนื้อจะไม่ฉีกขาดเสียหายเท่ากับโปรแกรมการฝึกเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อครับ ส่วนเรื่องอาหารการกินก็กินให้พอดีกับที่ใช้ครับ จะช้าหรือจะเร็วมันขึ้นอยู่กับการจัดตารางการฝึกของคุณนะครับ ถ้าคุณฝึกแค่เพิ่มมวลกล้ามเนื้ออย่างเดียว อันนี้ช้าแน่ครับ เอาจริงๆมีประโยชน์เยอะกว่านี้ครับ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างออกมาหลักๆ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปเล่นบาสอยากตัวใหญ่ต้องทำไงทำไมนักบาสถึงต้องเล่นเวทเทรนนิ่ง ก็ข้อมูลส่วนนี้เอามาจากผมส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาจากเพื่อนผมที่เรียนสายวิทย์กีฬามาโดยตรงครับชื่อพลพดิตไปติดตามในจีนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ